สวัสดีค่ะแม่หยกจากช่องเภสัชแม่หยกค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะ ก็คงจะกังวลใจกันใช่ไหมคะว่าทำยังไงจะป้องกันไม่ให้ลูกนะคะโดนยุงลายกัด
เนื่องจากว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่ยุงลายเป็นพาหะนะคะ ซึ่งในหน้าฝนเนี่ยยุงลายนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากนะคะ แล้วก็แพร่พันธุ์ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว ซึ่งอาจจะนำมาสู่การระบาดของโรคไข้เลือดออก ซึ่งโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็เป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ถ้าเป็นแล้วก็มีโอกาสที่จะอันตรายจนถึงชีวิตนะคะ
วันนี้นะคะแม่หยกก็มี 7 วิธีนะคะในการป้องกันลูกไม่ให้โดนยุงกัดมาฝากกันค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือพยายามให้ลูกนะคะ อยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ ไม่พยายามพาลูกนะคะ ไปอยู่ในที่มืดหรือที่อับชื้นนะคะ เนื่องจากยุงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบความมืดมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในที่มืดหรือว่าในที่อับชื้นเนี่ยจะมียุง โดยเฉพาะยุงลายนะคะ อยู่ปริมาณค่อนข้างเยอะและชุกชุมค่ะ2นะคะก็คือพยายามกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ โดยพยายามสำรวจรอบๆบ้านนะคะ ว่ามีแหล่งน้ำขังอยู่หรือเปล่านะคะ หรือแม้แต่ในบ้านเนี่ยเรามีการนำเอาน้ำนะคะ ไปอยู่ในภาชนะต่างๆ หรือไม่นะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่ยุงลายนะคะ จะไปวางไข่ได้ค่ะ ถ้าบริเวณนั้นนะคะมีน้ำขังก็พยายามกำจัดนะคะ ไม่ให้บริเวณนั้นเนี่ยมีแหล่งน้ำขังเกิดขึ้นค่ะ อาจจะเอาดินทรายนะคะมากลบ หรือว่าอาจจะเทน้ำทิ้งนะคะ ถ้าเป็นภาชนะที่มีน้ำขัง รวมทั้งถ้าเกิดว่าไม่สามารถป้องกันได้นะคะ ก็อาจจะนำทรายอะเบตนะคะ มาใส่ในบริเวณนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายมาวางไข่ค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือกางมุ้งนะคะ หรือติดมุ้งลวดในบ้านนะคะ หรือถ้าไม่สามารถทำได้นะคะ ก็พยายามปิดประตูปิดหน้าต่างนะคะ ให้มิดชิดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเย็น เพราะว่ายุงลายเนี่ยจะชอบเข้ามาในบริเวณบ้านในช่วงเย็นค่ะ ข้อที่4นะคะ พยายามพาลูกนะคะ ไปอยู่ใกล้ๆพัดลมหรือเปิดพัดลมสายหาลูกเราไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายเนี่ยบินเข้ามากัดค่ะ เพราะว่าแรงลมจากพัดลมนะคะ จะทำให้ยุงเนี่ยไม่สามารถบินเข้ามากัดลูกของเราโดยตรงได้ค่ะ ข้อที่5นะคะ ถ้าจำเป็นต้องพาลูกออกไปนอกบ้านจริงๆนะคะ ก็ควรที่จะสวมเสื้อผ้าให้ลูกของเราอย่างมิดชิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ สวมถุงเท้ารองเท้าให้มิดชิดค่ะ ข้อที่6นะคะก็คือสวมเสื้อผ้าสีอ่อนๆให้ลูกค่ะ เพราะโดยธรรมชาตินะคะ ยุงเนี่ยจะชอบเสื้อผ้าสีเข้มๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีกรมหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ พยายามหาเสื้อผ้าสีอ่อนๆนะคะ สวมใส่ให้ลูกค่ะ ข้อที่7นะคะก็คือทายากันยุงให้ลูกค่ะ โดยควรเลือกใช้ยาทากันยุงที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ โดยเฉพาะน้ำมันตะไคร้หอม หรือน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ เพราะสารสกัดจากธรรมชาติเหล่านี้นะคะ จะไปเบี่ยงเบนนะคะ ให้ยุงเกิดความสับสนนะคะ ระหว่างกลิ่นของน้ำมันนะคะ กับกลิ่นของมนุษย์ค่ะทำให้ยุงนะคะไม่มาเกาะที่บริเวณผิวของเราค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติเหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถไล่ยุงได้นานนะคะ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งปลอดภัยกว่ายาทากันยุงที่มีส่วนผสมของสารเคมีอย่างเช่น DEET ที่มีฤทธิ์ในการไล่ยุงหรือไล่แมลง เพราะว่าสาร DEET เนี่ยเป็นสารเคมีที่มีผลระคายเคืองต่อผิวของลูกน้อยนะคะ โดยเฉพาะผิวที่บอบบางของเด็กทารกค่ะ ซึ่งเครื่องไล่ยุงไฟฟ้านะคะ ก็สามารถที่จะเปิดไล่ยุงนะคะ ในบ้านหรือว่าในห้องที่มีพื้นที่จำกัดที่ลูกเนี่ยนอนหลับอยู่หรือว่าเล่นอยู่ได้ค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ 7 เคล็ดลับนะคะทำยังไงไม่ให้ลูกโดนยุงกัดนะคะ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกหรือว่า ป้องกันยุงลายนะคะ ไม่ให้มากัดนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หยกด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ สาระดีๆ ที่เกี่ยวกับการดูแลลูกน้อยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะแม่หยกจะมารีวิวไอเทมที่แม่หยกใช้ในการป้องกันลูกนะคะ ว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะคะ ไม่ให้ลูกเนี่ยโดนยุงกัดมาฝากนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะแม่หยกก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ